การติดตามประเมินผลแผนพัฒนาเทศบาลพ.ศ. 2564 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาเศรษฐกิจ แผนงานศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงไม่ได้ดำเนินการ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม 1. แผนงานบริหารงานทั่วไป โครงการประชุมประชาคม ระดับชุมชน และระดับชุมชนเมือง โดยเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้จัดให้มีการประชุมประชาคม ระดับชุมชนทั้ง 19 ชุมชน เมื่อวันที่ 2-4 และวันที่ 7-9 ธันวาคม 2563 และจัดประชุมประชาคมระดับชุมชนเมือง ในวันที่ 21 ธันวาคม 2563 เพื่อพิจารณาการเพิ่มเติมแผนพัฒนาเทศบาล พ.ศ. 2561 ถึง 2565 และแจ้งแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นให้ประชาชนทราบ รับทราบตามปัญหา ความต้องการของประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการนำเสนอความต้องการของชุมชน กำหนดประเด็นการพัฒนา และจัดลำดับความสำคัญ ความเร่งด่วนของโครงการ เพื่อนำข้อมูลมากำหนดแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาล พ.ศ. 2566 ถึง 2570 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 26,950 บาท 2. แผนงานการศึกษา 1. โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการบริหารสถานศึกษา ต้องดำเนินการตลอดทั้งปีงบประมาณ ซึ่งขณะนี้ใช้งบประมาณในการดำเนินงานไป 4,129,800 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ โดยการสนับสนุนค่าใช้จ่าย อาทิเช่น ค่าอาหารกลางวัน ค่าส่งเสริมศักยภาพการศึกษา ค่าปัจจัยพื้นฐาน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา เป็นต้น 2. โครงการสนับสนุนค่าอาหารกลางวัน แก่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.ต้องดำเนินการตลอดทั้งปีงบประมาณ ซึ่งขณะนี้ใช้งบประมาณดำเนินการไป 689,800 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 3. โครงการส่งเสริมสุขภาพอาหารเสริม นม ต้องดำเนินการตลอดทั้งปีงบประมาณ ซึ่งขณะนี้ใช้งบประมาณในการดำเนินการไป 349,715 บาท 18 สตางค์ และอยู่ระหว่างดำเนินการ 2. โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน โดยจัดให้มีการประชุมอบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน เพิ่มพูนความรู้ การควบคุมเรื่องโรคติดต่อ การส่งเสริมสุขภาพ และดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง และเพื่อให้เป็นการเพิ่มศักยภาพอาสาสมัคร สาธารณสุขชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งดำเนินการใช้งบประมาณไป 8,300 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 3. โครงการส่งเสริมการออกกำลังกาย ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายเต้นแอโรบิกให้กับประชาชน โดยดำเนินการสนับสนุนเป็นค่าตอบแทนให้แก่ผู้นำการออกกำลังกายภายในเขตเทศบาล และงบประมาณที่ใช้ดำเนินการไป 10,800 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 4. โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาล เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 จึงยังไม่ได้ดำเนินการ 5. โครงการจัดบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง งบประมาณดำเนินการไปแล้ว 186,000 บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ 4. แผนงานสร้างความเข้มแข็งของชุมชน 1. โครงการอบรม ประชุมคณะกรรมการชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาล จัดประชุมประจำเดือน แจ้งแนวทางการดำเนินการต่างๆ และอบรมให้ความรู้คณะกรรมการชุมชนทั้ง 19 ชุมชน งบประมาณที่ดำเนินการไปแล้ว 9,800 บาท และขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ 2. โครงการประชุมอบรม กลุ่มสตรีอาสาพัฒนา จัดให้มีการประชุมอบรม และกิจกรรม ฝึกอบรมบทบาทหน้าที่ของกลุ่มสตรี ให้ความรู้ที่จำเป็น และมีประโยชน์ในการดำรงชีวิต อย่างมีคุณภาพกับกลุ่มสตรีอาสาพัฒนา งบประมาณที่ใช้ดำเนินการไปแล้ว 10,500 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 3. โครงการปลูกไม้ดอกไม้ประดับตามฤดูกาล โดยจะดำเนินการจัดซื้อพันไม้ และทำกิจกรรมปลูกดอกไม้ จัดเตรียมสถานที่ให้ประชาชนเข้าเที่ยวชมดอกไม้ เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งขณะนี้ดำเนินการจัดเตรียมปรับปรุงสถานที่เพื่อปลูกพันไม้ บริเวณหมู่บ้านมั่นคง งบประมาณที่ดำเนินการไปแล้ว 7,200 บาท และอยู่ระหว่างการดำเนินการ 4. โครงการหน้าบ้านสวย หลังบ้านสวน ชุมชนสะอาด งบประมาณที่ตั้งไว้ 10,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ 5. แผนงานศาสนาวัฒนธรรมและนันทนาการ 1. โครงการฝึกอบรมและส่งเสริมการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชน โดยจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต่างๆ ให้กับเด็กและเยาวชนในเขตเทศบาล ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้ว โดยได้จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาเปตองให้กับเยาวชนและประชาชน ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 งบประมาณที่ดำเนินการไป 25,307 บาท 2. โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงเดือน 12 จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมประเพณีลอยกระทงของไทย ให้กับประชาชนในเขตเทศบาล โดยจัดขบวนแห่กระทง และกลองยาว จากสำนักงานเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ไปยังวัดท่าเรือ พระสงฆ์ทำพิธีบูชา ประทีปโคมไฟ ตามประเพณี งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 62,685 บาท 3. โครงการส่งเสริมและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ งบประมาณที่ใช้ดำเนินการไปแล้ว 7,860 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการในกิจกรรมอื่นๆ 4. โครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จึงไม่ได้ดำเนินการ แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา 1. โครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และอาคารประกอบการเรียนของเทศบาล1 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โรงเรียนจึงปิดการเรียนการสอน จึงไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปดำเนินการ และยังไม่ได้ดำเนินการ 2. โครงการจัดทำรั้วโรงเรียนหน้าอาคารอนุบาล เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โรงเรียนจึงปิดการเรียนการสอน จึงไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปดำเนินการ และยังไม่ได้ดำเนินการ แผนงานงบกลาง โครงการสงเคราะห์เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์ดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยเอดส์งบประมาณที่ดำเนินการไปแล้ว 6,968,600 บาท ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาสาธารณูปโภค แผนงานอุตสาหกรรมและการโยธา โครงการซ่อมแซม ผิวจราจรถนนรถไฟ 4 บริเวณวงเวียนหน้าสมาคม จะดำเนินการภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารการจัดการที่ดี แผนงานบริหารทั่วไป 1. โครงการบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายแก่ประชาชน ดำเนินการบริการให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตให้แก่ประชาชนภายในเขตเทศบาล งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 121,980 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 2. โครงการสนับสนุนนโยบายของรัฐ จังหวัด หรืออำเภอ ยังไม่มีโครงการตามนโยบายของรัฐ จังหวัด หรืออำเภอ จึงยังไม่ได้ดำเนินการ ยุทธศาสตร์ที่ 5 การพัฒนาระบบการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนงานเคหะและชุมชน 1. โครงการจ้างเหมาเอกชนรักษาความสะอาดภายในเขตเทศบาล งบประมาณที่ดำเนินการ 1,871,250 บาท และอยู่ระหว่างดำเนินการ 2. โครงการน้ำหมักชีวภาพรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้งบประมาณ โดยดำเนินการขอความร่วมมือจากประชาชน และสถานประกอบการต่างๆ โดยการคัดแยกขยะอินทรีย์ประเภทพืช ผัก ผลไม้ออกจากขยะทั่วไป นำขยะที่แยกไว้ไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพ 3. โครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาด เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 จึงยังไม่ได้ดำเนินการ